มันจะได้หลายกว่านั้นจ้า
ยายมันมาถึงโล
แม่แม่อยากได้แบบไหนครับ โอ้ได้เลยครับ อันนี้น้ำตึงนะแม่เห็นผมปอกเมื่อวานแล้วเปลือกมันแดง
ลูกเท่าไหร่จ้ะ
สามสิบห้าครับไม่ร้อย
ขายจังไดเอ้ยเงินพันยายไผเอาให้
อุ้ยกุ้ง
โอ้งามยิ่งงามนะคะ
อุ๊ยเห็ดสวยมากเลย ผักหวานก็สวย
นี้จงไว้กินบ้าน
อืม
มันส่ำบ้านเรา กินบักแต
คนกินกิโลแปดสิบบาท
โอ้ย บัดเป็นหิ้วเมือนี่ล่ะมันยาก
โอ้ย
เอามีกบนำ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนบ่ยาย
ปลาย่อน
ปลายอนย่าง อันนี้
ปลาสังกะวาด
ก็หน่วยละสิบบาท
เก้าหน่วยบ่ฮอดสิบหน่วย
เก้าหน่วย
เอารถไป
สิบหน่วย
สิบหน่วย ตัวใหญ่บ่
เยอะมาก
ถ้าได้ซื้อ ซื้อไปต้มเล็กน้อย
มันเป็นเส้นสด ระยะไหนนะเจ๊
สอง สอง
ระยะสอง
ข้าวเปียก
เอาถุงใดจ้า ถุงใดก็ได้ห้าสิบบาทซ้ำโลหนึ่ง
ก็โลหนึ่งจ้ะ
อืม
โลละห้าสิบบาท
นี่ มีมาลังวะ.